อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ วันนี้ค่ะมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ คุณแม่ก็มีการมาอัปเดตรูปภาพนะคะที่ถ่ายคู่กันกับลูกสาว พอตกบ่ายค่ะก็มีเบื้องหลังนะคะที่น่ารักของน้องลิซ่าค่ะ ที่เธอค่ะไปถ่ายแบบให้กับทาง Rolling Stone นะคะ ซึ่งวันนี้เธอก็ดีดมากๆนะคะ มีเต้นดุกดิกตอนที่ถ่ายงานด้วยค่ะ เรียกว่าพลังบวกของเธอนั้นล้นเหลือจริงๆค่ะ คือความสดใสของทีมนะคะ ส่วนทางด้านของคุณเชอรีนค่ะ น้องสาวของคุณนิชคุณค่ะ ที่ไปเที่ยวที่พัทยามาด้วยกันนะคะ ก็มีการมาอัปเดตรูปภาพนะคะ ที่ถ่ายด้วยโพลารอยด์ค่ะ ตอนอยู่กับเพื่อนๆนะคะ คือ enjoy มากๆค่ะ น้องลิซ่านี่คือแบบว่า happy ตลอดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เธอก็ยังมีการมาอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะกำลังดู Netflix นะคะ เรื่อง Stranger Things อีกด้วยค่ะ ส่วนน้องแชงนะคะ เจ้าแม่เซลฟี่หน้ากระจกค่ะ วันนี้ก็ยังคงนะมาช่วยทาง Adidas ขายของอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่านะคะ รูปนี้ของแฮงค่ะ โรเซ่ค่ะ ก็เป็นคนวาดอีกด้วยนะคะ คุณผู้ชม ฝีมือทางด้านศิลปะของเธอค่ะ ก็เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยเนาะ สายอาร์ตจริงๆค่ะ เจ้าแม่สายอาร์ตตัวจริงเลยนะคะคนนี้ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยข่าวของพี่จีซูนะคะ เธอมีการมาอัปเดตค่ะ เรื่องราวผ่านทาง Weverse ด้วยเหมือนกันนะคะ ด้วยรูปภาพตึกแล้วก็ท้องฟ้ายามค่ำคืนสวยๆแบบนี้ของเกาหลีค่ะ เธอค่ะบอกว่าโอ้ถ่ายท้องฟ้ามานะ เอามาฝาก Blink ค่ะ เพราะว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ เลยรีบถ่ายมาให้ Blink ได้ดูกันค่ะ เธอค่ะกลัวว่ามันหายไปนะคะ เลยรีบถ่ายอีกด้วยนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะว่านอนหลับฝันดีนะคะ Blink ขอบคุณค่ะที่อยู่กับพวกเรานะคะ Blackpink ค่ะแอดก็เห็นมีความเคลื่อนไหวใหม่ๆเนาะก็เอามาอัปเดตฝากกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า